ดูซิว่าจะล้างมือไหมนะ
ขออนุญาตวัดไข้วัดความดันนะคะ ขออนุญาต
ก่อนสัมผัสผู้ป่วยก็ไม่เห็นจะล้างมือเลย
ขออนุญาตค่ะ
ไม่ล้างมืออีกแล้ว ต่อหน้ามาเลย
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ
อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้พี่ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียค่ะถ่ายหลายรอบแล้วค่ะวันนี้
อ๋อค่ะ เดี๋ยวไว้แจ้งพยาบาลให้นะคะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ผู้ป่วยห้อง2208บอกว่าปวดท้องท้องเสียอาเจียนแล้วก็ถ่ายเหลวไปหลายรอบด้วยนะ
อ้าวเหรอ เอ๊ะแต่เดี๋ยวคนไข้พี่มาด้วยเรื่องไอแล้วก็เจ็บคอนะท้องเสียได้ยังไงอะ
ปวดท้องมากด้วย
จริงเหรอคนไข้กินอะไรไปหรือเปล่าหรือกินอะไรสกปรกไปไหมอะ
ติดจากห้อง07หรือเปล่า ที่เห็น5โมเมนต์6ขั้นตอนไม่เห็นจะทำกันเลยเข้าออกเข้าออกกันสนุก
แล้วรู้ไหมคะน้อง ถ้าไม่ล้างมือมันจะเกิดอะไรขึ้น กับตัวเองก็แพร่เชื้อให้คนอื่น กับชื่อเสียงโรงพยาบาล การฟ้องร้องมันก็จะตามมา แล้วล้างมือมันจะยากตรงไหนคะ
บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด โปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธ แค่ให้รู้ว่ายังโสด จึงโหลดเพลงมารอสาย เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน อ้อมแขนมีคนรอขอ bye bye ขออภัย เข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมกลัวทำให้นอนช้ำใจ โดนปูยีและปูยำใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้ เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนมีคนรอเขาไปบาย ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับ
ได้เลยได้เลย